ดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มาดูต้นแอปเปิลต้นนี้ทุกคน ต้น crab apple พันธุ์สีเหลืองนะทุกคนนะเราจะถ่ายให้ดู กำลังเหลืองจ้ะ นี่ สุกเต็มเดี๋ยวเห็นไหม เดี๋ยวเขาจะเหลืองกว่านี้นะทุกคน ดู เห็นไหมนี่ รสชาติฝาดเฝื่อน ติดเหงือกติดฟันดีอย่างคักเลยจ้ะทุกคน พันธุ์เนี้ยนะ จอยไม่ค่อยกินอะพันธุ์เนี้ยเพื่อนๆ มันไม่แซ่บไหม นี่ มันไม่แซ่บจอยก็เลยไม่กินจ้ะ มันฝาดมันเฝื่อน เดี๋ยวดูทุกคน ให้ดู มันฝาดมันเฝื่อนจ้ะ ติดเหงือกติดฟัน เห็นไหมเนี่ย มันจะเหลืองกว่านี้อีกจ้ะนะ อันนี้มันยังเหลืองไม่หมด ถ้ามันเหลืองกว่านี้โอ้จะงาม พาดูแอปเปิลเสร็จ จอยก็จะพาทุกคนมาดูฟาร์มไอ้นี่จ้ะทุกคน ฟาร์ม sugar beet นะเพื่อนๆนะ ฟาร์ม sugar beet จอยก็ไม่ค่อยแบบว่า รู้จักกับพืชผักการเกษตรที่นี่นะเพื่อนๆนะ จอยก็ไม่ค่อยรู้จักจ้ะ นี่เดี๋ยวจอยจะพาทุกคนลงไปนี่ อันนี้คือฟาร์ม sugar beet จ้ะ sugar beet เขาจะเป็นพืชที่แบบว่าไม่เป็นพืชเพื่อนๆ คือบ้านเราเขาจะปลูกอ้อยใช่ไหม ส่วนที่อังกฤษเขาก็จะปลูก sugar beet จ้ะ เพื่อเอามาทำน้ำตาลทรายนะ ทางแถบยุโรปเขาจะนิยมปลูก sugar beet ทำน้ำตาลทราย แล้วก็เป็นอาหารสัตว์จ้ะนะ อาหารสัตว์ เอามาให้สัตว์ พวกงัวพวกอะไรกินอย่างเงี้ย พวกงัวพวกแกะอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นงัวนะ นี่หัวก็คล้ายๆ หัวไชเท้าเนาะ ต้นเขาก็คล้ายๆ ใบผักชนิดนึงที่เรากินกันน่ะ ผักอะไรนะ ตั้งโอเหรอ ไม่ใช่ตั้งโอสิ คล้ายๆผักกาดชนิดหนึ่งอะทุกคนนะ ก็จะปลูกเป็นพืชที่หมุนเวียนอะทุกคนนะ หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกัน ฤดูนี้ปลูกผักอย่างหนึ่ง อีกฤดูหนึ่งปลูกผักอย่างหนึ่งอะจ้ะทุกคน นี่ sugar beet บางคนก็คิดว่าเอามาทำเป็นแค่อาหารสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยให้วัวให้อะไรมันกินเนาะ แต่ไม่ใช่จ้ะ เอามาทำน้ำตาล บ้านเราก็จะปลูกอ้อย ที่นี่ก็เขาก็จะปลูกหัว sugar beet จะไว้ทำน้ำตาลสกัดเป็นน้ำตาลทรายอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน แต่เขาสกัดยังไงจอยไม่รู้เนาะ ส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกหัว sugar beet เอาไว้ทำน้ำตาล แล้วก็เอาเป็นอาหารของสัตว์นะ อาหารสัตว์ก็คืออาหารให้วัวให้แกะอย่างเงี้ยจ้ะ เพราะว่าเขาจะให้เป็นอาหารช่วงหน้าหนาว คือเขาบางท่านอาจจะสงสัยเนาะ อยากรู้ว่าเขาเอาไปแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ชนิดไหนแบบผงแบบเม็ดหรือยังไงเนาะ เขาเอาไปแบบสดๆเลยจ้ะขุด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 ขึ้นแล้วเขาก็จะเอารถแทรกเตอร์นะลากแล้วเอาไปกองเป็นจุดๆเอาไว้ให้สัตว์อะจ้ะ คือสัตว์จะกินแบบว่ากินสดๆเลยนะ นั่นแหละเขาไม่เอาไปแปรรูปแต่น้ำตาลเขาก็ต้องเอาไปแปรรูปตามโรงงานนั่นแหละจ้ะนะผ่านวิธีการทำของเขานะ อันนี้ก็คือจอยถามคนที่นี่แหละ ถามคนที่เขารู้เกี่ยวกับการเอาไปทำอ่ะจอยก็ไม่ได้เก่งเรื่อง จอยไม่รู้อ่ะแต่ฟังง่ายๆเธอจะว่าเก่งเลยเพราะว่าจอยก็ไม่ได้เป็นคนประเทศนี้เนาะ จอยก็ถามเขาสอบถามได้เท่าที่จอยสอบถามมาจ้ะว่า เขาต้องทำยังไงเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเพราะบางทีอะหัวแบบอย่างเงี้ยมันมีหัวอย่างเงี้ยมันคล้ายๆกันอะหลายหลายหลายอย่างเพื่อนๆหัวคล้ายๆกันอะนะ จอยก็เลยแบบอธิบายเท่าที่แบบจอยจะอธิบายได้นะเดี๋ยวจอยจะให้ดู ต้นต้องเดินดีๆเพราะว่าคนพาหมาเดินเยอะทุกคน ใบมันอะนะ ใบมันจะคล้ายๆไอ้พวกอะไรนะเพื่อนๆ ไอ้ เขาเรียกอะไรอะ ผักกาดผักคะน้าบางอย่างนะถามว่าเอาไปกินได้ไหมน้องจอยเคยกินไหมจอยไม่เคยกินนะเพื่อนๆนะจอย ไม่รู้ว่าเอาไปทำอาหารได้ไหมอันนี้จอยจะตอบไว้ในนี้นะทุกคนจอยไม่รู้จ้ะจอยไม่ทราบ จอยจะรู้แค่ว่าเขาเอาไปทำน้ำตาล แล้วก็เป็นอาหารสัตว์ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาจะเอาไปทำอาหารสัตว์แต่ทุกคนเขาก็จะปลูกเป็นแถวอย่างเงี้ย ที่นี่เขาจะไม่ปลูกอ้อยกันนะทุกคนเพราะว่าอ้อยเป็นพืชที่ว่ามันไม่ใช่เป็นพืชนะมันเป็นอะไรที่แบบว่า ปลูกแล้วต้องใช้ เวลาการเพาะปลูกนานอ่ะกว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ส่วนไอเนี้ยมันไม่รอนานไงทุกคนนะมันไม่รอนาน ถึงเวลาเขาก็เอารถไถมาไถที่ไหน มาขุดขึ้นนะจ๊ะนะเขาจะมีรถแทรกเตอร์สำหรับเก็บเกี่ยวไอ้หัวไอ้นี่นะเพื่อนๆนะเขาไม่ต้องใช้มือมาถอนนะ เออไม่ต้องใช้ มือถอนอะไรอย่างเงี้ย คือจะมีรถมาเก็บเกี่ยวเขาเองเลยจ้ะ เดี๋ยวยังไงตอนเขาเก็บเกี่ยวยังไงถ้าเห็นหัวที่แบบว่ามันหลุดมันเก็บไม่หมดอ่ะเดี๋ยวจอยจะถ่ายให้ดูเนี่ยจ้ะฟาร์มเขา ก็ติดกับที่โรงเรียนที่จอยทำงานอยู่ เนาะ เพราะว่าบางท่านอ่ะ อยากรู้ไงนะ จอยก็เลยมาบอกอ่ะจ้ะเพราะว่า บ้านเรานี่เขาก็ปลูกข้าวโพดไว้เป็นอาหารสัตว์ใช่ไหมล่ะ เออไปแปรรูปเป็นอาหารสัตว์บางทีก็ไก่ก็กินแบบเม็ด พวกงัวพวกอะไรก็ต้องเอาไปแบบไปแปรรูปอ่ะทุกคนอันนี้เขาก็ ทำอย่างที่เขาทำนั่นแหละจ้ะจอยมองดูนี่จอยดูเห็ดด้วยนะจ๊ะทุกคน ว่าเห็ดมันขึ้นไหม ดูเห็ดด้วย ช่วงนี้เห็ด กำลังขึ้น ต้นเนี้ย อาจจะมีเห็ดเนี้ยคิดไปเองอ่ะเพื่อนๆ ไปทีนี้เดี๋ยวจอยจะพาถ่ายเราไปถึงตรงนู้นจอยจะถ่ายให้ดู ชัดๆเนี่ยจะบรรยากาศรอบหมู่บ้านที่จอยอาศัยอยู่ก็จะประมาณนี้จ้ะทุกคนนะ ไม่น่ากลัวไม่อะไรทั้งนั้นนะจ๊ะนี่ทุกคนให้ดูเนาะ นี่หัวเป็นอย่างนี้นี่ หัวเขาเนี่ย เห็นไหม โอ้ มันถอนเองไม่ได้มันต้องใช้ รถอย่างเดียวจ้ะใช้รถมาแบบ มาเก็บเกี่ยวอะ เห็นไหมล่ะ ใบมันอย่างที่จอยบอกอะเห็นไหม ใบเขาแบบ หน้าแบบเอาไปแกงมั่งอะมากเลยแต่ว่าจอยไม่เอาไปกินมั่วเพื่อนๆไม่เคยกินอะ นี่ เห็นหัวเขาไหมนี่หัวเขาอย่างเงี้ยทุกคน อู้นั่น นี่แข็งมากมันลึก หัวกลมๆคล้ายๆหัวสวีท นะแต่มันไม่ใช่สวีท นี่ เอาไว้ให้ วัวกินนี่ไงนี่ไงมีคนรอยมีคนถอนขึ้นเห็นไหมทุกคนมันหลุดเองนี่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 หัวจะเป็นอย่างนี้นี่ นี่นี่หัวอย่างเงี้ยนี่ นี่จ้ะ หัวแบบนี้นี่ บางคนถามว่าหัวเป็นยังไงหัวอย่างนี้เลยนี่ นี่จ้ะ อันนี้จอยไม่ได้ถอนนะ มันขึ้นเองนะดูซะเนี่ยนี่ รอยคนถอน นี่จ้ะหนักจ้ะหัวนึงเนี่ย จอยก็ไม่ทราบนะว่าเขาเอาไปทำอะไรได้อีกมั่งเพื่อนๆเพราะว่า จอยไม่รู้ว่าจะ จอยก็จะรู้เท่านี้แหละ ทุกคน หัวเขาจะโผล่อย่างเงี้ยนี่หัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยเนี่ยลองดู ไปถอนของเขาไม่ได้หรอกนะ <laughs> เดี๋ยวโยกให้ดูเฉยๆเพื่อนๆนี่นี่นี่ดูนี่ นี่อย่างเงี้ย เห็นไหม เขาจะปลูกเป็นแถวเป็นแถว ทางเนี้ย เพราะว่าเนาะบ้านเราก็ปลูกอ้อยปลูกอ้อยนี่ก็กว่าจะได้ผลผลิตกันนานนะเพื่อนๆนะบ้านเราที่อังกฤษปลูกไม่ได้หรอกจ้ะ นี่มันขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมนี่ นี่นี่ ก็เป็นอย่างนี้นี่ทุกคนนี่หัวเขาเนี่ยนี่ อย่างเงี้ย แฟนพี่ชายเขาจะรู้จ้ะนะเพราะว่า เขา ทำการเกษตรอะเพื่อนๆ เขาจะรู้แฟนพี่ชายอะ จอยไม่รู้หรอกพี่แอนดี้ก็ ให้ข้อมูลจอยคร่าวๆแต่เพราะว่าเขาไม่ได้เป็น ไม่ได้ทำเกี่ยวกับไอ้อย่างนี้ไง เนี่ยเดี๋ยวก็ได้เก็บเกี่ยวล็อกเนี่ย ดูสิหัวเขาเนาะเต่งๆใหญ่ๆเลยนะ เห็นไหมนะท่านนะ นะ โอ้สะอิงสะออนทุกคน คน เขาก็ไม่ได้ปลูกทุกปีนะไอ้ sugar beet นี่เขาก็จะปลูก นานๆที่จะเห็นเขาปลูกนะ ส่วนใหญ่เขาจะปลูกไอ้ดอก rapeseed ข้าวบาเล่ข้าวสาลีที่จอยเห็นนะ แล้วก็นี่แหละ ปีนี้แหละที่มาเห็นไอ้เนี่ย sugar beet จ้ะทุกคน เป็นไงทุกคน ธรรมชาติ คือหมู่บ้านที่จอยอาศัยอยู่อะจอยจะบอกว่ามันสามารถเดินไปทั่วได้อะจ้ะทุกคน เดินแบบเดินมีที่มีแหล่งเดินนะจ๊ะ แล้วก็ไม่น่ากลัวนะจ๊ะทุกคนหมู่บ้านที่จอยอาศัยอยู่มา 20 กว่าปี เขาก็จะมีทางเดินนะจ๊ะทุกคน เนี่ยหัวเขากำลังขึ้นอย่างเงี้ย จอยคิดว่านะทุกคนนะคะอันนี้คือ ความคิดของจอยนะ จอยคิดว่าเขาจะรอให้ไอ้เนี่ย ให้ต้นมันเหลืองอะนะ แล้วเขาถึงจะเก็บเกี่ยวอะจ๊ะทุกคนนะ ความคิดของจอยนะ แล้วมันมีพันธุ์หนึ่งเนี่ย พันธุ์อะไรเป็นสีหัวอย่างเงี้ยเนี่ย พันธุ์สีออกแดงๆ ต้นสีแดงๆ อันนี้สงสัยเป็นคล้ายๆบีรูชแต่เพื่อนๆเดี๋ยวจอยถ่ายให้ดู พันธุ์หัวสีแดงๆนี่คล้ายๆบีรูชนะทุกคนนะ เออ อย่างนี้แหละจ้ะทุกคนเขาก็จะมีหัวแตกต่างกันไปนะเห็นไหม โอ้เขียวขจีเลยทุกคน พาทุกคนมาดูวันนี้ ไปทีนี้จอยจะพาทุกคนเดินขึ้นไปตรงนู้นขึ้นไปก็เดินกลับบ้านได้อะจ้ะ เดินออกกำลังกายฝนไม่ตกไงก็เลยพาทุกคนดูวันนี้เนาะ ทั้ง แอปเปิลพันธุ์สีเหลือง ทั้งไอ้นี่ เขาเรียกว่า sugar beet นั่นแหละ อันนี้จอยถามคนเฒ่าคนแก่นะทุกคนเขาบอก sugar beet จอยก็ว่า sugar beet ตามเขาอะนะคนที่เนี่ย นะ จอยก็อธิบายตามที่ ไอ้นี่แหละจ้ะทุกคนตามที่เขาบอกจอยนี่แหละ แล้วก็จะเดินตามรอยรถเขาเนี่ยเพื่อนๆนะรถไถนี่แหละ นะคะ เดินตามรถรอยช่องรอยรถไถเขาได้จ้ะ ใส่รองเท้าเดินมาโอ้ยถ้าคู่หูจอยมาด้วยนี่จะสนุกมากเลยทุกคน นะถ้าคู่หูจอยมาด้วยนี่จะสนุกสนุก โอ้ยต้นงามงาม ดูไหม หัวเบลอเบลอเลยทุกคน หัวใหญ่ๆหัวเบลอเบลองาม มันเป็นช่องอย่างเงี้ย ทุกคน งามคักงามแน่สะอิงสะออน อันไหนที่ว่าจอยพูดผิดพูดถูกหรืออธิบายแบบไม่นั่นก็ขอโทษเนาะเพราะว่าจอยก็สอบถามคนเฒ่าคนแก่ที่นี่เพื่อนๆว่ามันต้นอะไร มันต้องเอาไปทำอะไรจอยถามเขาแล้วนะเพื่อนๆนะ คือจอยถามประมาณห้าคนเขาก็ตอบเหมือนกันน่ะเพื่อนๆ จอยก็เลยมาพูดตามที่เขาบอกจอยนี่แหละนะ คนเฒ่าคนแก่นะ แต่ถ้าว่า farmer ที่เขาดูจริงๆ ถ้าจอยพูดผิดเกี่ยวกับเนี่ยพืชชนิดเนี้ยจอยก็ขอโทษนะทุกคน เพราะจอยพูดตามคนเฒ่าคนแก่บอกเราอะ แต่รู้ว่าเขาเอาไปทำอาหารสัตว์ด้วยจ้ะนะเอาไปทำอาหารสัตว์ เอาไปไว้ให้สัตว์กินช่วงหน้าหนาว เพราะมันไม่มีหญ้าแล้วไง หน้าหนาวไม่มีหญ้า นอกจากฟางอบแห้งอย่างเงี้ย อันนี้เขาก็จะให้มันกินแบบสดๆ เอาแต่หัวมันนะใบเขาก็คงจะเอาทิ้งอะเห็นใบเขาทิ้งอยู่ เออ ส่วนใหญ่จอยก็จะเห็นเขากองกองกองตามฟาร์มตรงไหนตรงไหนมีแกะมีวัวเพื่อนๆจอยก็เห็นเขาเอาไปนั่น เอาไปแบบว่า เอาไปกองกองเดี๋ยวจอยจะให้ดูเนื้อเขาอันนี้สงสัยรอยกระรอกกระแตมันกัดเพื่อนๆเดี๋ยวจอยจะให้ดู เห็นไหมนี่รอยอะไรมันแทะนี่เห็นไหมนี่ เนื้อแข็งจ้ะนี่เนื้ออย่างนี้รอยกระรอกกระแตมันกัดอย่างที่ถ่ายให้ดูอะไปทุกคน รอยรถไถ เราเดินตามทางรอยรถไถเขาจะเดินตรงนั้นก็ได้ ออกไปทางนั้นก็ได้นี่รอยขี้กระต่ายเต็มนี่กระต่ายมันมากินนะเด็อันไหนที่โดนรถไถเหยียบเงี้ยอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมกระรอกกระแตกระต่ายก็มากินจ้ะมันมาแทะไปทีนี้ทุกคนจอยก็จะเตรียมตัวกลับบ้าน โอเค ทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย